น้องคิดลูกชายของรถเมล์คะนึงนิจจะครบสองเดือนแล้ว เติมเต็มครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบและแสนจะอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัว ของนักแสดงนางเอกสาวอย่างรถเมล์คะนึงนิจที่ให้กำเนิดลูกชายสุดน่ารัก ซึ่งชื่อว่าน้องคิดเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งโดยระหว่างที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์ก็มักจะคอยอัปเดตภาพสวยๆให้เราได้ชมกัน เช่นเดียวกับหลังจากที่คลอดน้องคิด เจ้าตัวก็มักเผยภาพน่ารักน่ารักของน้อง ให้พวกเราแฟนคลับได้รับชมกันอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะครบรอบสองเดือนแล้ว คุณแม่ก็ได้เผยภาพรอยยิ้มของน้องคิดที่ความสดใสน่ารักได้รับชมกัน พร้อมระบุข้อความว่าผมยิ้มแล้วนะครับ บอกเลยว่ารอยยิ้มแบบนี้ใครเห็น เป็นต้องหลงกันทุกคนแน่นอนจ้า ท่ามกลางแฟนคลับกดหัวใจรัวๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ